เสื้อทีมชาติจากแบรนด์ Adidas
ใช่
วันนี้เราคัดมาให้ดูเน้นๆแบบจุใจเลย 5 ตัว Argentina ก็คงจะแหวกแนวอะไรได้ไม่มาก ด้วยการที่ภาพลักษณ์มันล็อกไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นฟ้าขาว ฟ้า 3 เฉดสีมาผสมรวมกัน 3 เฉดสีที่ว่านี้คืออะไร เป็น 3 เฉดสีจากเสื้อที่ได้แชมป์โลกทั้ง 3 ปีนั่นเอง ตัวที่ 2 กันบ้าง ต่อจาก Argentina ก็ต้องเป็นเยอรมนีทีมชาติเยอรมันนั่นเอง
ครับ อืม
ก็นี่คือหนึ่งในชาติผู้ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งชาติในศึกฟุตบอลโลก
ครับ อืม
ประวัติศาสตร์ยาวนานแชมป์4สมัย ทัพอัศวินสีฟ้าแห่งกรุงโรมนะครับ ทีมชาติอิตาลี
เหมือนเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากมงกุฎใบลอเรล ที่เหมือนแบบในสมัยโรมันในยุคก่อน
เอาละฮะมาถึงคิวสุดท้ายของทีมจากยุโรปกันบ้าง
ๆครับ
เฉพาะของวันนี้นะ
ครับ
ก็คือทีมชาติ Belgium นั่นเอง จุดเด่นของเสื้อตัวนี้เนี่ย จริงๆทาง Adidas เขาก็พยายามใส่กิมมิคเข้ามา ตัวจุดที่ใส่มาก็คือกระจกสีสไตล์โกธิก ชาติสุดท้ายครับที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้
ครับ
ทีมชาติญี่ปุ่น ตาทีมชาติญี่ปุ่นมันอยู่ตรงกลางพอดี เพราะว่า
ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าเขาเองเนี่ยเป็นพระอาทิตย์อุทัยอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือตัวแทนของพระอาทิตย์ นี่คือตัวแทนของน้ำทะเล นี่คือท้องฟ้านะครับ โอ้โห วางจำหน่ายแล้วนะ ที่ Supersports นะครับมีให้ลองทุกสาขา
ครับ